5 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศปาปัวนิวกินี 1. มีภาษาพูดมากที่สุดในโลก ปาปัวนิวกินีเป็นประเทศที่มีภาษาท้องถิ่นมากที่สุดในโลก กว่า 800 ภาษาถูกพูดในประเทศนี้ เหตุผลคือ ภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและป่าทึบทำให้แต่ละชุมชนแยกตัวและพัฒนาภาษาของตนเองขึ้นมา 2. มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์และวัฒนธรรม ประเทศนี้มีชนเผ่าและกลุ่มชาติพันธุ์มากกว่า 1,000 กลุ่ม แต่ละกลุ่มมีวัฒนธรรม การแต่งกาย และประเพณีเฉพาะตัว มีการจัดงานแสดงวัฒนธรรม เช่น กอโรคาโชว์และเมาท์เฮเกนเฟสติวัล ซึ่งแสดงการเต้นรำและแต่งกายแบบดั้งเดิม 3. เป็นหนึ่งในประเทศที่ยังมีพื้นที่ป่าฝนบริสุทธิ์ ป่าฝนเขตร้อนของปาปัวนิวกินี ถือว่าเป็นหนึ่งในป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก เต็มไปด้วยพืชพันธุ์และสัตว์หายาก เช่น นกสวรรค์ ยังมีชนเผ่าหลายกลุ่มที่อาศัยอยู่ในป่าและยังไม่ติดต่อกับโลกภายนอกมากนัก 4. มีระบอบการเมืองแบบรัฐสภาในเครือจักรภพ ปาปัวนิวกินีได้เอกราชจากออสเตรเลียในปี 1975 ยังคงเป็นสมาชิกของเครือจักรภพอังกฤษ มีระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา และสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสหราชอาณาจักร ยังคงเป็นประมุขสูงสุดตามแบบสัญลักษณ์ 5. ภูมิประเทศยากต่อการเดินทาง ประเทศนี้ประกอบด้วยเกาะและภูเขาสูงชัน ป่าทึบ และแม่น้ำหลายสาย ถนนมีน้อย ทำให้การเดินทางระหว่างหมู่บ้านต้องใช้เรือหรือเครื่องบินเล็กเป็นหลัก การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างค่อนข้างล่าช้า